วันนี้เรา เอารถมาจูนหาแรงม้าที่ขาดหายไปนะครับ ก็ได้ใส่กล่อง Super Storm เพราะว่าตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่มากนะครับ ได้กล่อง Super Storm มาช่วยเพิ่มแรงม้าของเราก็ได้ขึ้น dyno เรียบร้อยแล้ว การทำเพิ่มแรงม้าของรถคันนี้นะครับ หลังจากที่เราจบสนามบางแสนมา ซึ่งเราวิ่ง step แบบเดิมๆเลย ก็อันนี้เรามาได้อัปเกรดอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังใช้เทอร์โบเล็กอยู่ เนื่องจากว่า เรายังไม่อยากไปใช้เทอร์โบใหญ่มาก ซึ่งมันอาจจะไล่รถยาก นี้แล้วก็เราก็ได้กล่อง พ่วงของ ALPHATECH Storm นะครับเป็นดันรางแล้วก็ยกหัวฉีดเข้ามาช่วย ทำให้รถคันนี้เราได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 60 กว่าตัว ซึ่งในระดับที่เรา boost ยัง boost ไม่เยอะเนี่ย ผมก็ถือว่าดีครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซ้อมที่พีระกัน แล้วก็ ไปแข่งที่ สนามช้างอินเตอร์นะครับ ครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆ คอยติดตามและเชียร์รถ All New Mitsubishi Triton นะครับ อันนี้ใช้เครื่อง 4N16 กล่อง ALPHATECH นะครับ สนามต่อไปที่เราจะวิ่งบุรีรัมย์เนี่ยผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆเชียร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ